ครับก็อ่า พอเดินทางเครือข่ายเกษตรกรรายที่ดินทำกิน ภาคใต้นะครับก็ต้องขอทำความเข้าใจกับสาธารณะกับสังคม โดยเฉพาะคนไทยกับถึงวันนี้เนี่ยกำลังอยู่ตกอยู่ในภาวะ อ่าเผชิญกับ อำนาจ ราชการ ครับต่อกระบวนการเรียกร้องเอาถึงทรัพยากร เราในฐานะเครือข่ายเกษตรกรเนี่ยครับ พยายามนำเสนอในทางสังคมอยู่เป็นหลักการอยู่จำ ระยะเวลาอยู่หลายปีนะครับ เราได้รับเงื่อนไขที่สอดคล้องกันทางนโยบายรัฐ และการนโยบายความต้องการของภาคประชาชนตั้งแต่ปีสี่หก นะครับภายใต้รัฐบาลของไทยรักไทย ภายใต้การนำของพลตำรวจพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้เป็นนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคประชาชนในขณะเดียวกันภาคประชาชนเองเนี่ยก็ได้ร่วมกันนะครับกำหนดบทบาทกำหนดหน้าที่เราเห็นว่าทรัพยากรเหล่านี้มีพอที่จะสามารถนำเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปโดยการให้เกษตรกรเนี่ยถือครอง แต่ความความเข้าใจของคำว่าเกษตรกรเนี่ยบางครั้งอาสาธารณะเนี่ยจะมีปัญหาต่อกระบวนการ ทำความเข้าใจอยู่นิดนึงว่าเกษตรกรที่ต้องการที่ดินเนี่ย ต้องเกิดการรวมกลุ่ม รวมกลุ่มไม่ถึงว่ารวมกลุ่มกันทำความเข้าใจต่อประเด็นของของหน้าที่ของสิทธิของความต้องการว่าที่ดินเนี่ย มันเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะครับในการนำไปใช้เพื่อผลิตเป็นอาหารนะครับเพื่อผลิต เป็น รายได้เพื่อไปผลิตถึงที่มาของของอุปโภคบริโภค ในครัวเรือนไม่ใช้เอาที่ดินเนี่ยเอาไปใช้เป็นทุน ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาครับโลกครับโลกที่ว่าเกษตรกรเนี่ยวันนี้ที่มีปัญหาว่าการเอาที่ดินนำไปใช้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมองแค่ว่าที่ดินนี่คือทุน ที่ดินนี่คือปัจจัยแห่งทุน พาไปใช้ในการไปจำนองพาไปขายแล้วก็ได้เงินเข้าครัวเรือนสุดท้ายกลายมาเป็นคนจนตรงนี้เราสั่งเคราะห์กันภายใต้ของเกษตรกรแล้วว่า ควรเห็นควรอย่างยิ่งที่จะปฏิรูป ภายใต้ ที่ดินแล้วต้องปฏิรูปเกษตรกรด้วย เกษตรกรจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีความเข้าใจนะครับต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต่อต่อภารกิจของคำว่าเกษตร เพราะ หน้าที่อันทรงเกียรตินะครับ หน้าที่ของพลเมืองสำคัญกระดูกชิ้นใหญ่ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นหลักแห่งรัฐ ที่จะต้องดำรงถึงวิธีได้ สุดท้ายครับนี่คือบทเรียนทางช่องบทเรียนเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคของทรัพยากรถึงมีเงื่อนไขมากมายแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเงื่อนไขของราชการ เงื่อนไขทุน เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับแต่ขัดกับหลักการปฏิรูป เกษตรกร ถ้าไม่มีความเข้าใจต่อการใช้กระบวนการที่ดินก็เป็นอ่าเป็นตัวเป็นหลักๆหนึ่งที่เป็นปัญหาต่อการปฏิรูปเพราะนั้นในเมื่อหลักประชาชนพร้อม วันนี้เนี่ยหลักที่สำคัญคือ หลักของราชการในท้องถิ่นในจังหวัด ซึ่งราชการส่วนหนึ่งนะครับพูดได้ชัดว่าวันนี้เนี่ยสัมพันธ์อยู่กับทุนที่ดินมายาวนาน นะครับตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยกลุ่มทุนพวกนี้เป็นกลุ่มทุนต่างชาติที่ข้อที่ดินเพื่อใช้ในการทำการเกษตรรายใหญ่สองหมื่นรายสามหมื่นรายห้าหมื่นรายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่เหล่านี้มาก พื้นที่ที่เป็นหน่วยงานเนี่ยต่อต่อต่อการดูแลที่ดินจริงๆนะครับเป็นที่ดินสปกเป็นที่ของป่าไม้เป็นที่ของธนารักษ์ สามหน่วยงานนี้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเส้นรายที่อนุญาตให้ใช้อยู่กับการทำเกษตรรายใหญ่ วันนี้นโยบายของรัฐบาลเนี่ยประกาศมาชัดเมื่อตั้งแต่ปีสี่หกแล้วว่าเมื่อหมดสัญญาเช่า ให้นำที่ดินเข้าสู่การปฏิรูป ตรวจสอบว่าถ้าที่ดินเนี้ยถือครองแบบผิดกฎหมายผิดเงื่อนไขสัญญาเช่าหรือ ไม่มีการเช่าเลยบุกรุกเข้าไปใช้ ก็ต้องยึดกลับมาเป็นของรัฐเพื่อนำเข้าสู่การปฏิรูป หลักนี้เนี่ยเมื่อได้ได้ทำข้อตกลงกันระหว่างภาคประชาชนกับรัฐเนี่ยปรากฏว่าเป็นการนำเสนอที่เห็นว่าเป็นการจุดประประกายเริ่มต้นของเกษตรกรเป็นการจุดประกายเริ่มต้นของ ของกระดูกสันหลังของชาติคือผู้อยากมีอาชีพทำการเกษตรแต่ในเมื่อไม่มีปัจจัยที่ดินเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นแนวทาง แต่พอเดินมาได้ระยะนี่ กระบวนการ เห็นว่าอุปสรรคมันมันมากกว่าที่เราคิดไว้มากกว่าที่รัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าไว้นั่นก็คืออุปสรรคของอำนาจมืด ราชการสมคบกับทุนเนี่ยโดยผิดกฎหมายถือว่ามืด อำนาจเนี่ยเป็นอำนาจที่ค่อนข้างปฏิบัติการยาก วันนี้ในระดับผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะครับในผู้ว่าราชการจังหวัดเองยังลงไปให้ความร่วมไม้ร่วมมือในทางลับนะครับกับการถือครองที่ดินผู้นายให้ว่าเป็นบุคคลเป็นกลุ่มบุคคลที่พยายามเอาที่ดินเนี้ยไว้ใช้ นะครับเป็นการเห็นชอบต่อการถือครองที่ดิน ในทางลับกับกลุ่มทุน วันนี้เกษตรกรเห็นว่าในเมื่อปฏิรูป ไปตามกระบวนการไม่ได้ประกอบกับในระยะนั้นนะครับ รัฐบาลเองก็ทุกเรียนใต้อำนาจโดยการปฏิวัตินะครับ ไล่ครั้ง สามสี่ห้ารัฐบาลหกผู้ว่าของสุราษฎร์ธานีวันนี้ได้ปฏิรูปไปสองพันว่าไร่แก้ปัญหาให้เกษตรกรได้สองหมื่นว่าไร่ แต่ยังได้เท่านั้นนะครับจากเขตพลเมืองมาขอรับ ที่ดินทำกินเป็นหมื่นคนเนี่ยแกได้ไปสองพันว่า ปัญหาติดอยู่ที่ตรงนี้เองก็คือราชการเลวราชการชั่ว ในกลุ่ม สำนักงานที่ดินในระดับจังหวัดเนี่ยครับเข้าไปมีส่วนร่วมกับกลุ่มทุนปกป้องนายทุน นะครับปกป้องนายทุนและก็พยายามให้นายทุนถือสิทธิการถือครองให้นานที่สุด ตรงนี้วันนี้ปัญหานี้เห็นว่าในเมื่อปัญหามันอยู่อยู่ตรงนี้เราเองจำเป็นต้องนำเสนอกับรัฐบาลไม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยตอบรับการการดำเนินนโยบายของไทยรักไทยนะครับข้อใช้นโยบายนี้เดิม แล้วก็สร้างนานต่อนโยบายของไทยรักไทยเพียงแต่ว่าวันนี้ชาติบ้านเมืองนี่กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับการน้ำท่วมเกือบค่อนประเทศเราก็เห็นต่อปัญหาของสังคมคาดว่าถ้าน้ำลดแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีความยินดีที่จะร่วมมือในการแก้ไขปัญหาในการปฏิรูปที่ดินขอให้พี่น้องรอ แต่วันนี้ปัญหาที่เราต้องออกมาก่อนในจังหวัดสุราษฎร์นี่เพื่อขับไล่ผู้ว่าสุราษฎร์ธานีคนนี้ครับธีรยุทธ์เอี่ยมสกุลเนี่ยเนื่องจากพบว่า มีการรวมไม้รวมมือนะครับ มีส่วนรวมรู้เห็นเป็นใจให้เกิดการใช้ที่ดินที่ประชาชนตรวจสอบนะครับในการถือครองอยู่นี้ตรวจสอบตามนโยบายรัฐตรวจสอบตามมติครม.วันนี้เนี่ย เราพบแล้วว่า ได้รับการยินยอมนะครับเห็นชอบให้เกิดการกระทำรวมกับสบกสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วการสกัดกั้นการถือครองจากสิบรายเนี่ยให้ถือครองกันคนละรายพยายามเชิญชวนผ่านกระบวนการคนไทยรัฐราชการเนี่ยให้คนมารอรับที่ดินหนึ่งรายถึงสิ่งเหล่านี้เป็นการบิดเบือน เกษตรกรต้องการที่ดินจำนวนสิบรายขึ้นไป ในการใช้ประกอบอาชีพเกษตรกรเนี่ยต้องการที่จะรวมกันสร้างเป็นท่านระนะครับในการผลิตอาหารให้กับ ชาวโลกด้วยซ้ำไปเกษตรกรต้องการต้องการคิดแบบนี้เป็นการรวมกลุ่มแต่ผู้ว่าคิดต้องการเสียตีส่วนน้อยเพื่อรักษาตีท่านใหญ่ไว้ให้กับ นายทุน วิธีคิดวันนี้นี่เขาเรียกว่าทุจริตทางทรัพยากร ทุจริตในเรื่องของการจัดเก็บตามคำสั่งจังหวัดให้จัดเก็บ จัดจากลูกปาล์ม จัดเก็บต้นปาล์มกับทุจริตนะครับรวมไม้รวมมือค่ายถีนะครับคอร์รัปชันหอบน้ำท่วมหลากหลายเยอะแยะวันนี้สังคมสุราษฎร์เห็นว่าสมควรแล้วครับในเมื่อราชการขัดขวางต้องยิงราชการก่อนนะครับเพื่อเอานโยบายลักของเกษตรกรไว้เพื่อต้องการเอานโยบายนโยบายลักของ รัฐบาลไว้ ก็เลยเริ่มที่จะต้องมาตั้งต้นอยู่ที่ให้ราชการชัวออกไปก่อน ออกไปจากสุราษฎร์ก่อน และต่อไปก็คือรอประสานงานกับรัฐบาลรวมไม้รวมมือในตั้งคณะทำงานในการแก้ไขปัญหาต่อ กับตา ช่วงนี้ก็คง คงแค่นี้ก่อน ครับสวัสดีครับ